เอาละครับ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะ อย่างนี้พบกับ game Never Alone นะครับ Fox Tales นะครับ โอเค ใน part ที่สองนะฮะ
Iḷaŋnaġiik qimaġutiŋ
โอเคสำหรับ part นี้ครับเรามาที่ไหนเนี่ย
taġiigruaġmi, ilitchuġiplutiŋ aasiiñ
เมื่อครั้งที่แล้วนี่เราลำบากมาก
atiautaam paaŋani.
โอเค เราต้องทำไงวะ กด Control ใช่ไหม แล้วก็กด D พาไปข้างหน้า เยี่ยม เราจะลุยไปไหนเนี่ย หมานี่ไม่ช่วยทำงานเลยนะ ช่วยหน่อยสิเจ้าฟ็อก วิ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
Iñiqtullapaiqhutiŋ niġisuqhutiŋlu,
มีของ
aŋuaqhutiŋ nunaaqtuŋ tungaanun,
มีของให้เล่นอีกแล้วครับท่านผู้ชม
aakaŋata uqautigikkaŋatnik.
มา เอาลงเรือไปด้วยใช่ไหม โอเค <laughs> เรือเกือบจมอ่ะ คิดดูดิ โอ้โห แม่เจ้า แม่โจ้ อะไรวะเนี่ย หรือว่าเราต้องโยน ต้องโยนของวะ ใช่ป่าวะ โยนลงไปเงี้ย อ้าว ใช่จริงด้วย เราจะไปได้ใช่ไหม โอเค โดดลงน้ำแม่งเลย หมาหมาหมา เฮ้ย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  แอบขึ้นเรือเหรอ ไม่ได้เพื่อน เองต้องมาดำเนินการ ด้านล่าง ขยับเขยื้อน โอเค ครั้งนี้เราสงสัยเราต้องแบบว่า คอยขยับเขยื้อนพวกนี้แน่เลย อ่า เยี่ยม เฮ้ย ที่นี่มันตรงไหนวะเนี่ย มันมาได้นะ แล้วมาทำไมวะเนี่ย เหมือนเดิน เหมือนอ้อมอ่ะ เออ โอเค ขึ้นไป ไปเด็กน้อย ไปต่อเว้ยเพื่อน จะมีอะไรรอเราอยู่ด้านหน้านะ มาดูกันนะครับผม มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเปิด เปิด อ่า เปิดห้องสว่างมากนะครับ เลยแบบว่ามองไม่ค่อยเห็นด้านหน้าเท่าไหร่ ไอ้ มองไม่เห็นจอเท่าไหร่ โอเค โอ้ย อีกแล้วสินะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็ก เด็กกูตกน้ำ ติดหัวเหรอ ไม่ ต้องขึ้นได้สิ ขอบคุณนะ เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  what What the fuck อ่า ที่ผ่าแล้ว ที่ผ่าแล้วครับท่านผู้ชม ผมโยนอะไรลงไปเนี่ย ผมทำอะไรของผมเนี่ย โอเค ขึ้นไปใหม่ เราต้องลงเรือ เราต้องโยนประมาณ เปลี่ยนเป็นหมาก่อนแล้วกันฮะ ให้หมาโดดลงน้ำไปก่อน ว่ายน้ำดิลูก ดำน้ำดิลูก เออ แล้วก็ดันมาทางนี้ได้ป่าวะ มันได้เพียงเท่านี้แหละ เฮ้ยหมาต้องช่วยได้ดิ มันต้องช่วยได้ครับท่านผู้ชม มันดึงขึ้นได้อย่างเดียว อ๋อผมรู้ละ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเด็กฝั่งนี้ก็ได้ ให้เด็กโยนตรงนี้ อ่า โป๊เชะ โป๊เชะครับ โป๊เชะ ส่วนตรงนี้สงสัยเราต้องไปอุด ใช่ไหม แต่เราไปคนเดียวไม่ได้หรอก ไอ้ต้องให้ให้เด็กกลับไปที่เรือก่อน แล้วก็ให้หมาลากลงมา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมา ดึงลงมา โอเค เยี่ยม เอาละครับ เราขึ้นไปด้านบนได้ละ อ่า เยี่ยม ขึ้นเรือแล้ว เด็กน้อยมึงครับ ใครสั่งให้มึงเล่นน้ำเนี่ย โอเคครับ ขึ้นมาเลยครับ จับไม้พายแล้วก็จ้ำไปข้างหน้า จะมีอะไรรอเราอยู่อีกเนี่ย โอเค จะเจออะไรเปล่าวะ
Iḷannaġiik igliqsaiññaqtuk arviŋmun tautaam kuuŋani.
หวังว่าจะไม่เจออะไรนะ อยากขึ้นบกแล้วว่ะ
Isumaaluksaiññaqhutiŋ.
อยู่ในน้ำนานแล้วเบื่อ อยากขึ้นบกแล้วว่ะเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What เฮ้ย หมารอดได้ไงวะ อ่ะ เดี๋ยว งงเลยครับ ผมนึกว่าหมาตาย แต่หมารอด เอ้า อย่างนี้ก็ได้ทีนะ โดด อึ๊บ อ้าว เกือบแล้ว เกือบไปแล้ว ดีนะที่ได้ไปฝึกกายกรรมมา ไอ้บ้า ไม่งั้นสำลักน้ำตาย อีกแล้วทีนะ
Qapiqqaŋarut nunaaqqimun tikitmata iñuiqsuamun, kiviruamun kuuŋmun.
อีกอีกแล้วสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเอาหมาไปสำรวจไง ไอเด็กมันจะโดดตามมา ไอ้บ้า เฮ้ยหมาดำน้ำดิ ดำไม่ได้เหรอ งั้นผมต้อง ให้เด็กมัน มันขึ้นมาตรงนี้ นะครับ โอเคเยี่ยม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ได้ เวยได้ทำไงดีวะ ขอฝั่งนี้ก่อนละกัน หยิบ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  โยน โอ้ดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับโคตรงง ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ จริงๆนะ แบบดูงงมากท่านผู้ชมครับ ภาพมันแทงไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ โอเคมีกระแสน้ำน้ำเชี่ยวอยู่ตรงนี้ แต่เราต้องลงไปยังไง มันน่าจะมีวิธีอยู่ ถ้าลองให้หมาลงไป หวังว่าหมาจะไม่โดนฉกตายนะ เอ้า โอ้ชิต มองไม่เห็น ท่านผู้ชมครับเห็นใต้น้ำไหม เราจะมีวิธียังไงบ้างครับที่จะทำให้ กล้องมันแบบว่างงผมงงกับกล้องมากท่านผู้ชม งงกับการแทงกล้องมาก งั้นเราต้องลากตรงนี้ มาลากตรงนี้ก่อน มานี่เลย ไม่ได้ แต่สิ่งที่เราโยนได้คือเราต้องโยน ไม่ได้วะ แต่เราผลักได้ปะวะ ไม่ได้ครับผลักไม่ได้ งั้นเดี๋ยวลองลงไป ว่ายไปเร็วๆเร็วๆเร็ว โอ้โหเด็ก ไอเด็กน้อยพายเรือมา ได้เพียงเท่านี้ว่ะ ผมเริ่มงงแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาไม่ได้มาไม่ได้ แต่มีทางเดียวคือจะให้หมาขึ้นไปด้านบน น่าจะขึ้นได้นะผมว่า ถ้าหมาลองขึ้นไปด้านบนน่ะ เดี๋ยวลองดูครับ เผื่อด้านบนจะโดดได้ไง เอา เด็กขึ้นไปดิ โอ้โหเล่นสองตัวละครนี่ผมงงมาก เออทำดีครับทำดี ทำดีมาก โดดไม่ถึงด้วยโอเคถึงแล้ว โอ้ หมามันเตี้ยล่ะ หมาเตี้ย ดูดิครับโดดโคตรโคตรยาก เล่นเป็นหมานี่โดดยากมาก โอ้โหต้องโดดเผื่อด้วยนะ โอเคเดี๋ยวลองขึ้นไปที่สูงดู โดด โอ้โห ตกน้ำ โอ้โหยากนะครับท่านผู้ชม มันน่าจะมีวิธีดิวะ แต่ผมว่า เราต้องเอาเรือมาลอง อาจจะเป็นไปได้ โอเค ถ้าเราเรือมาลองตรงนี้แล้วเราขึ้นไป อึ๊บโอเค ขอนะ โอ้ย จะตกน้ำไหมวะ เดี๋ยวเราต้องเอาของไป ต้องต้องโยนตรงไหนวะตรงนี้ ใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไหลไปไหม โอเคลงเรือละ แล้วก็โดดลงเรือไป เยี่ยม แล้วก็ใช้ไม้พายจ้วงไป โอ้โหการแก้พัซเซิลที่ยาวนานมาก พอพอพอ เฮ้ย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 เลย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  โอเค ถึงไหมวะ ถึงไหมวะ โอ้โหไม่ได้เหรอ ไอ้บ้า โหต้องไปเอาใหม่แล้วทีนะ โอ้โหโคตรน่าเบื่อครับท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยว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  โอเค โดดอึ๊บนั่นแหละ อ่าโอเคเยี่ยม ขอหน่อยขอใหม่ ขอหน่อย โฮเฮ ขอหน่อยดิวะ ไม่ให้ด้วยนะ โอ้โหแล้ว ดูดิครับมันยังติดอยู่เลย จะทำไงให้มันไปได้วะ ไอ้บ้าเอ้ย ผมคงต้องตายกันมั้งเนี่ย โอ้ โอเค กว่าจะได้ ดูดิว่ามันจะไหลไปถึงไหม โอเคได้อยู่เว้ย โอ้โห โคตรนาน ไปถึงไปถึงนั่นเลยนะ ต่อไป เราจะทำยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โยนอะไรมา ให้หมาลงมา เราต้องรับได้แค่ลูกเดียวหรอมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้หมาโดดมาไม่ให้เด็กลงมา เออ เดี๋ยวนะ หมาลาก ถ้าตรงนี้มาตรงนี้ก็เดี๋ยว ใช่ไหม แล้วปล่อยลงมาปุ๊บมันก็จะพุ่งไปนู่น แต่มันไม่ถึงครับท่านผู้ชม แสดงว่าผมต้องอ๋อ what the fuck งั้นเดี๋ยวผมต้อง ลากหมาไอ้ไอ้นี่ขึ้นมาด้านบนสุด โอเคมันจะไปทางนั้นใช่ไหม โอเคมันจะมาทางนี้นะครับ เอาละแต่ว่า ทำไมกูต้อง มาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย คือไปด้านบนดิ รอไม่ได้ชิบหายแล้ว งั้นผมแย่แน่ถ้ารอดไม่ได้อะโอเคแต่แต่ว่าอย่างนี้ได้อยู่ ว่ายทวนแบบนี้ได้อยู่ โอเค ขึ้นมา โอเคได้ไปแล้ว หยิบดิเด็กไอเด็กอยู่ไหนวะ อยู่นี่ใช่ไหมอ่ะโยน มาดูกันนะว่าจะเป็นไง โอเคเยี่ยม แตกมาแตก ยังไม่พอครับ ยังไม่พอ งั้นเดี๋ยวต้องขยับฝั่งนี้อีก ขยับมันลงมา อ่า เยี่ยมเลย ให้เด็กขึ้นมาด้านบนได้ป่าวะ เนี่ยได้มาแล้ว เฮ้ย ไอเด็กน้อยมึงพายอะไรของมึงวะ เฮ้ย พายไปข้างหน้าดิวะ โอ้โห พายจู่ๆก็พายกลับหลังเฉย เกมนี้แปลกประหลาดดีครับ โอเค สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เดี๋ยวเราหยิบของก่อน อ่ะ มาตรงนี้ โยน โอเค หวังว่าจะไหลไปนะ ไหลไปไหม เยี่ยม นั่นแหละ เคลียร์ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องผมต้องให้หมาลงไปสำรวจด้านล่างก่อนวะ ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันปลาหรือยังไงวะ ไม่สำลักน้ำตายด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยติดซอกไม้ เฮ้ยมันเข้าไปเอง ผมไม่เกี่ยว ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องให้เด็กลงไปด้วยเว้ย โอเค มา เรามาสำรวจใต้น้ำกันเถอะ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห คือไม่ได้นะครับ ไอ้ฝั่งนั้นน่าจะมีการปลดล็อก achievement อะไรบางอย่างแน่เลย แต่ไม่เป็นไร โอเค อ๋อ แบบนี้ได้ครับ แบบนี้ได้ อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมต้องให้ให้ให้เด็กขึ้นมา พักหายใจหน่อยนะนะลูกนะ ไม่ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมต้องให้ หมาลงมา ให้หมาขยับมานี่ นี่ครับแบบนี้ได้อยู่ โอเค อึ๊บ อ้าย ไม่ไม่นะ ไม่ถึงเหรอ ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย what the fuck โอเค ดีเลย จะได้มาทางนี้ มาเลยจ้า อุ้ย อู้ อู้ เดี๋ยว เอางั้นเลยนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรนะ โอ้ยนึกว่ามีอาชีพมงอาชีพเมนต์อะไร มาดูปงมาดูปลา ปะโถแค่เนี้ย อะไร ทำอะไรพวกเองอะฮะ ไปด้านล่างดีกว่า ก็คือมีทางเดียวนะฮะ ก็คือว่า เราต้องลากไปทางนี้ มันจะพ่นไปทางนี้นะครับ เราถึงจะขึ้นไปบนนี้ได้ ผมรู้ละ เราต้องให้เด็กขึ้นไปด้านบน ให้เด็กถือหินไว้นะฮะ ไม่งั้นมันจะมันจะโดดน้ำตามเรามา โอเค แบบนี้น่าจะโอเคกว่า ให้หมาอยู่ด้านล่าง ใช่ไหม แล้วให้เด็กโยน มันก็เปลี่ยนเป็นหมา แล้วก็หมาก็ลากมาเนี่ย โอเค แบบนี้น่าจะได้อยู่ เยี่ยม แบบนี้แหละ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเด็กก่อนนะฮะ เดี๋ยวเด็กตาย บนปากโอ่ง ไม่ใช่ละ รอลูกขึ้นไป เออ ต้องแบบนี้สิ อุ้ย อู้
Itqaqhutik unipkaaq nutaaġmiit uqutigisuukkaŋatnik
ปลาดุก ไม่ใช่นะ อะไรวะ
narvaqłuuraq tamaaniinniqsuq. Aviŋŋaqpak inniqsuq narvami supayaaqaasii tikitchuaq narvamun niġiplugu.
อ๋อ ขึ้นมาหายใจหน่อย เดี๋ยวตาย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้เปลี่ยนเป็นหมา ให้หมาลากมาเนี่ย อ่า เยี่ยมเลย ทีนี้เราก็มานี่ได้แล้ว เอ้า What จมน้ำเหรอ โอ้โห จมน้ำแบบนี้ก็ได้นะ นั่นทีนะ แสดงว่ากระแสน้ำเชี่ยว เอาใหม่ครับ ผม ผมพลาดเอง เนี่ยผมต้อง ยังไงก็ต้องยอมตาย เมื่อกี้นี้เราขยับได้เพียงแต่ว่าเราต้อง ต้องขยับแค่ระดับกลางพอนะ ประมาณสักตรงนี้ อื้อหือ เวรนะ บังคับยากมากท่านผู้ชม มาสิ ไม่มาวะเออ ไม่ได้วะ ไม่งั้นน้ำเชี่ยวอ่ะ หรือว่าเราต้องปล่อยเด็ก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องปล่อยเด็กไปอย่างงี้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นหมา แบบนี้ ใช่ไหม ไม่ได้ มึงจะมาทำไมวะ ไอเด็กน้อย มึงจะมาทำไม เฮ้อ อ้อ อย่างนี้เจ๊งครับท่านผู้ชม เอาตรงๆเลยนะ เดี๋ยวนะ ไม่เกี่ยวมั้ง งั้นเดี๋ยวผมลองดำน้ำไป เมื่อกี้เด็กมันตายได้ไงวะ โคตรงง หัวติดสะพานหรือยังไง โอเค ลองพายเรือไปดู ไปได้ใช่ไหม โอเค แล้วแรงด้วยนะ อ่ะ เมื่อกี้นี้ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
Ilannaġiik iḷisimaruk aŋuyaŋŋitparuŋ
อ๋อ โอเค
aviŋŋaqpak
โอ้โห
autaaġmiit iqsiġisaiññaġniaġaat.
เมื่อยมือเลยกู อ่า ปลดล็อก achievement เรียบร้อยนะฮะ โอ้ค่ำคืนแห่งความเหงา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอล่ำลาไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็เล่นมาเหนื่อยพอตัวเลยนะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับหนึ่งสองสามแยก